ฉันเคาะประตูห้องของเขาไม่มีเสียงตอบรับประตูแง้มอยู่แล้วฉันค่อยๆแง้มมันเพื่อชะโงกหน้าเข้าไปดูและตอนนั้นเองทั้งโลกของฉันก็พังทลายเขาอยู่บนเตียงไม่สวมเสื้อใส่กางเกงยีนที่ปลดกระดุมมือของเขากำลังขยับเป็นจังหวะอยู่ระหว่างขาของเขาฉันยืนแข็งทื่อลมหายใจติดอยู่ที่ลำคอสัญชาตญาณความเป็นแม่และเหตุผลทุกอย่างในตัวฉันกรีดร้องให้เดินจากไปให้ปิดประตูและแกล้งทำเป็นว่าฉันไม่เห็นอะไรเลย แต่ฉันไม่ขยับ แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นดวงตาคู่นั้นดวงตาที่แสนบอบช้ำคู่นั้นสบกับฉันมันเบิกกว้างด้วยความละอายและความเปราะบาง เขารีบดึงผ้าห่มมาคลุมตัวความตื่นตระหนกฉายชัดบนใบหน้าเด็กหนุ่มของเขาฉันควรจะถอยออกมาตอนนั้นฉันควรจะพูดอะไรบางอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ฉันกลับก้าวเข้าไปในห้องและปิดประตูลง ยินดีต้อนรับกลับสู่เสียงกระซิบแห่งการนอกใจที่ซึ่งเส้นแบ่งระหว่างความรักและการทรยศนั้นบางเฉียบจนแทบมองไม่เห็น เรื่องราวในวันนี้คือคำสารภาพที่ดิบและยากเย็นจากคุณแม่บุญธรรมคนหนึ่งที่ก้าวผ่านประตูที่เธอควรจะปล่อยให้มันปิดอยู่และค้นพบความลับที่จะทำลายครอบครัวและตัวเธอเองในที่สุดขอให้ผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างยิ่ง มาเริ่มกันเลย ฉันชื่อภัสสรครั้งหนึ่งฉันเคยเป็นคนที่ใครๆก็ชื่นชมว่าเชื่อถือได้มั่นคงและใจดีเป็นผู้หญิงประเภทที่ส่งการ์ดวันเกิดตรงเวลาพับผ้าเป็นสี่เหลี่ยมเรียบร้อยและจูบแก้มสามีทุกเช้าแม้ว่ามันจะไม่ได้มีความหมายอะไรอีกต่อไปแล้วก็ตาม สามีของฉันอานนท์เป็นผู้ชายประเภทที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเขาเป็นคนเงียบขรึมใจเย็นและคาดเดาได้ง่ายหลังจากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา ยี่สิบ ปีฉันรู้จักทุกสีหน้าของเขาก่อนที่เขาจะแสดงมันออกมาด้วยซ้ำเราสร้างชีวิตร่วมกันในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบในภาคเหนือ มันอาจไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบแต่มันมั่นคงและปลอดภัยและฉันก็คิดว่านั่นเพียงพอแล้วจนกระทั่งแทนเข้ามาในชีวิตของเราเราได้รับอุปการะแทนตอนที่เขาอายุ สิบหก เขามีเรื่องราวที่ต้องเผชิญมามากเกินไปสำหรับเด็กอายุเท่านี้เขาถูกส่งไปตามบ้านอุปถัมภ์ต่างๆโดยไม่มีใครหรือสิ่งใดที่ยึดเหนี่ยวเขาไว้ได้จริงๆตอนที่เราพาเขาเข้ามาในบ้านครั้งแรกเขาแทบไม่พูดอะไรเลยเขาเอาแต่ก้มหน้าเหมือนกลัวว่าถ้าเขาสบายใจมากเกินไปเราก็จะทิ้งเขาไปเหมือนคนอื่นๆและบางทีอาจเป็นเพราะเหตุผลนั้นเองที่ทำให้ฉันรักเขาในแบบที่ฉันรักบางทีฉันอาจเห็นภาพของตัวเองที่เคยโดดเดี่ยวในตัวเขา ส่วนที่ฉันไม่เคยปล่อยให้ใครเห็นฉันมอบทุกสิ่งที่ฉันมีให้เขาทั้งความอดทนความรักและความเอาใจใส่เขาเริ่มเปิดใจให้ฉันอย่างช้าๆทีละน้อยและฉันก็บอกตัวเองว่าฉันกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่แม่ทำกันแต่บางอย่างก็เปลี่ยนไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและฉันมองไม่เห็นมันเลยหรือถ้าจะให้ซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆฉันอาจจะเห็นมันแต่ฉันเลือกที่จะเพิกเฉยเพราะการเผชิญหน้ากับมันหมายถึงการต้องยอมรับบางสิ่งที่น่ากลัวบางสิ่งที่จนถึงทุกวันนี้ฉันก็ยังเกลียดตัวเองอยู่ดี คืนที่เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นอานนท์ทำงานดึกเหมือนอย่างเคยฉันกำลังเก็บกวาดหลังจากทานอาหารเย็นคนเดียวแทนขึ้นไปข้างบนก่อนหน้านี้โดยบอกว่าเหนื่อยแต่บ้านกลับเงียบเกินไปไม่ใช่ความสงบแต่เป็นความตึงเครียดความหนักอึ้งฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงขึ้นไปข้างบนในคืนนั้นบางทีฉันแค่อยากจะไปบอกฝันดีเขาหรือบางทีฉันอาจกำลังมองหาบางสิ่งที่ฉันยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าต้องการมันฉันเคาะประตูห้องของเขาไม่มีเสียงตอบรับประตูแง้มอยู่และฉันก็แง้มมันเข้าไปเล็กน้อยแล้วทุกอย่างก็พังทลายลง หลังจากที่ฉันปิดประตูตามหลังไปเขาก็ไม่พูดอะไรฉันก็เช่นกันมันรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งฉันได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นรัวอย่างบ้าคลั่งอยู่ในหูแล้วฉันก็กระซิบคำสองคำที่กำหนดชะตากรรมของเรา ไม่เป็นไร คำสองคำนั้นยังคงตามหลอกหลอนฉันมาจนถึงทุกวันนี้เพราะมันไม่เป็นไรเลยไม่มีอะไรเป็นไรเลยสักอย่าง แต่สายตาที่เขามองฉันในชั่วขณะนั้นราวกับว่าฉันเป็นคนเดียวในโลกที่มองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขามันทำให้บางอย่างที่อยู่ลึกๆข้างในตัวฉันแตกสลายหรือบางทีมันอาจจะแค่เผยให้เห็นรอยร้าวที่มีมานานแล้วเขากล่าวในตอนนั้นว่าผมคิดถึงคุณตลอดเวลาเลยครับภัสสรผมรู้ว่ามันผิดแต่ผมห้ามใจตัวเองไม่ได้และฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงฉันในตอนนั้นแต่ฉันเอื้อมมือออกไปและแตะแก้มของเขาแล้วเขาก็จูบฉันเป็นการจูบที่นุ่มนวลสั่นเทาและหวาดกลัวและฉันก็ปล่อยให้เขาทำอย่างนั้นฉันจูบตอบเขาจูบเพียงไม่กี่วินาทีสั้นๆแต่มา รู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่อยู่ลึกๆในตัวฉันแตกสลายและเรียงตัวใหม่ไปพร้อมกัน ในชั่วขณะที่น่าตกใจนั้นเขาก็ไม่ใช่ลูกของฉันอีกต่อไปเขาไม่ใช่แค่เด็กผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นเพียงคนคนหนึ่งคนที่ต้องการบางสิ่งบางอย่างอย่างสิ้นหวังและลึกซึ้งและฉันฉันได้มอบมันให้เขา ฉันหวังว่าฉันจะบอกคุณได้ว่าฉันหยุดมันไว้แค่นั้น ฉันหวังว่าฉันจะบอกคุณได้ว่าฉันเข้มแข็งพอที่จะทำอย่างนั้นแต่ฉันไม่เลยหลังจากคืนนั้นทุกอย่างทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงฉันไม่สามารถมองหน้าตัวเองในกระจกได้อีกต่อไปฉันหลบหน้าอานนท์และแทนเขาก็หลบหน้าฉัน บ้านของเราถูกเติมเต็มด้วยความเงียบแบบใหม่ความเงียบที่กรีดร้องดังกว่าการโต้เถียงใดๆที่เคยมีมาและอานนท์แน่นอนว่าเขาสังเกตเห็นเขาสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันบอกเขาว่าฉันแค่เหนื่อยใจเบื่อหน่ายมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงแค่ชีวิตแต่ชีวิตของฉันอย่างที่ฉันเคยรู้จักมันได้พังทลายลงแล้วฉันแค่ยังไม่สามารถยอมรับมันกับตัวเองได้ ไม่กี่วันต่อมาแทนลงมาข้างล่างตอนดึกฉันนั่งอยู่ในครัวที่มืดมืดมือถือแก้วไวน์ที่ดื่มไปครึ่งแก้วหวังว่ามันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดที่กัดกินอยู่ในอกเขายืนอยู่ที่ประตูแล้วพูดว่าเราต้องคุยกันฉันไม่ได้มองเขาเพียงแค่กระซิบว่าเราคุยกันไม่ได้หรอก นี่มันผิดนะแทนแล้วเขาก็ก้าวเข้ามาใกล้ๆเกินไป มันไม่ใช่ความผิดพลาดหรอกครับภัสสรคุณก็รู้สึกแบบเดียวกันผมรู้ผมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วมือของฉันเริ่มสั่นฉันหายใจไม่ออกฉันไม่ต้องการจะรู้สึกอะไรเลยแต่ทุกอย่างในตัวฉันเหมือนถูกไฟเผาและในขณะที่เขากำลังจะเอื้อมมือมาจับมือฉันประตูหน้าก็เปิดออกอานนท์เขากลับจากต่างจังหวัดเร็วกว่ากำหนดเขาเห็นพวกเราเขามองเห็นช่องว่างเล็กๆแต่สำคัญระหว่างเราที่มันไม่ได้กว้างพอเลยเขามองเห็นความรู้สึกผิดและความหวาดกลัวบนใบหน้าของฉันและวิธีที่แทนถอยกลับไปอย่างรวดเร็วด้วยความรู้สึกผิด ตอนแรกอานนท์ไม่ได้พูดอะไรเลยเพียงแค่มองเราและฉันก็รู้ฉันรู้ว่าเขารู้แทนเดินออกจากห้องไปส่วนฉันยังคงอยู่ที่เดิมจ้องมองพื้นเย็นๆที่แข็งกระด้างคืนนั้นอานนท์ถามฉันด้วยน้ำเสียงที่เงียบและควบคุมตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเราสองคนภัสสร และฉันก็ไม่สามารถโกหกเขาได้อีกต่อไป ฉันเพียงแค่กระซิบว่ามันมีเรื่องเกิดขึ้นฉันไม่ได้อธิบายฉันไม่ได้แก้ตัวฉันเพียงแค่บอกความจริงที่เรียบง่ายและทำลายล้างและใบหน้าของอานนท์มันแตกสลายราวกับว่าฉันได้ยื่นมือเข้าไปในอกของเขาและบดขยี้บางสิ่งที่มีค่าที่เขาเฝ้าทนุถนอมมาหลายปีเขาเก็บกระเป๋าใบเล็กๆแล้วจากไปโรงแรมเขาไม่กลับมาอีกเลยการหย่าร้างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วสะอาดและโหดร้ายถึงที่สุดเขาได้บ้านได้หมาและได้ชีวิตปกติ ฉันไปอยู่ห้องรับแขกของเพื่อนอยู่พักหนึ่งจากนั้นก็ได้ห้องเล็กๆที่เงียบเหงาใจกลางเมืองส่วนแทนเขาก็ย้ายออกไปเหมือนกันไปอยู่ในเมืองอื่น เราไม่เคยพูดถึงเรื่องนั้นอีกเลยไม่เคยจริงๆเราเคยบังเอิญเจอกันในที่สาธารณะสองสามครั้งมีเพียงการพยักหน้าอย่างกระอักกระอ่วนหรือบางทีก็เป็นสายตาที่เจ็บปวดที่มองหากันแต่นั่นก็เท่านั้นหลายเดือนต่อมาเขาเคยส่งข้อความมาหาฉันเขาบอกว่าคุณทำลายทุกอย่างและเขาก็พูดถูกฉันไม่รู้ว่าฉันคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นบางทีฉันอาจเชื่อว่ามันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเพียงแค่ประกายไฟที่เชื่อมเราไว้เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งคู่สามารถลืมและก้าวต่อไปได้แต่มันไม่ได้ผลแบบนั้นใช่ไหมและสิ่งที่คุณทำในความมืดมันไม่ได้ถูกซ่อน อยู่ตลอดไปมันตามคุณไปมันคืบคลานขึ้นไปบนเตียงกับคุณในเวลากลางคืนและกระซิบย้ำเตือนที่เจ็บปวดในหูของคุณในขณะที่คุณพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะหลับลง ตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวฉันยังคงเก็บรูปถ่ายของอานนท์กับฉันไว้บนโต๊ะทำงานมันเก่ามากขอบมุมทะลอกสีซีจางแต่บางครั้งฉันก็เอาแต่มองมันและสงสัยว่าฉันจะเป็นคนแบบไหนถ้าคืนที่กำหนดชะตากรรมของเราไม่เคยเกิดขึ้นเลยหรือบางทีฉันก็สงสัยว่าฉันเคยเป็นคนที่ฉันแสร้งทำเป็นมาตลอดจริงๆหรือเปล่า ฉันไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังเพราะฉันต้องการความเห็นใจของคุณฉันไม่ได้คาดหวังการให้อภัยของคุณฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันสมควรได้รับมันหรือไม่แต่ฉันเล่าเรื่องนี้เพราะบางครั้งสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เราทำคือสิ่งที่เราไม่เคยวางแผนไว้เลยบางครั้งความรักก็บิดเบี้ยวกลายเป็นบางสิ่งที่ unrecognizable โดยสิ้นเชิงและบางครั้งการถูกมองเห็นการถูกมองเห็นอย่างแท้จริงในที่สุดคือสิ่งที่จะทำลายคุณได้อย่างสิ้นเชิงและสมบูรณ์ ฉันชื่อภัสสรและนี่คือสิ่งที่ฉันต้องแลกกับการข้ามเส้นที่ฉันไม่มีวันย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกแล้ว